Reading for you โดยแมวเหมียว วันนี้เสนอ 11 ข้อคิดดีๆ ในการใช้ชีวิต คนร้อยคนมองเราไม่เหมือนกันหรอก อย่าพยายามใช้ชีวิตให้ถูกใจคนอื่น ของที่มีค่า หากอยู่กับคนที่ไม่รู้ค่า ของสิ่งนั้นก็อาจดูไร้คุณค่า หากเราเป็นคนที่มีคุณค่า แต่คนอื่นไม่เห็นค่า ก็อย่าเสียใจ ขอให้ตระหนักรู้ว่า ไม่ว่าจะมีใครเห็นคุณค่าในตัวเราหรือไม่ แต่เรายังคงมีคุณค่าเท่าเดิม จงภูมิใจในคุณค่าของตัวเอง และทำดีต่อไปเสมอ คนร้อยคนมองเราไม่เหมือนกันหรอก อย่าพยายามใช้ชีวิตให้ถูกใจคนอื่น จงลืมว่าเราควรที่จะมองตัวเองยังไง ไม่มีใครจะมีเวลามองดูเราได้นานๆหรอก สิ่งที่เขาแสดงออกเป็นเพียงช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้น สิ่งสำคัญคือ เราไม่ควรเอาความสุขของตัวเองไปฝากไว้กับสายตาของคนอื่น ไม่มีใครที่จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิต มีแต่เราเท่านั้นที่จะอยู่กับเราไปทั้งชีวิต อย่ายึดติดกับสายตาของคน อย่าสับสนกับคำพูดของใครๆ ชีวิตนี้เป็นของเรา สุขและทุกข์เราควรกำหนดเอง ขอขอบคุณข้อคิดดีๆ จากไลน์คุณหมอommammด้วยนะคะ ที่กรุณาส่งให้ผู้อ่านน้องใหม่ ช่อง Reading for you นำสิ่งดีๆมาบอกต่อเพื่อนๆ ได้รับฟังนะคะ ก่อนจากกันในคลิปนี้ขอนำเสนอบททบทวนธรรม คือปัญญาพาพ้นทุกข์ ซึ่งกลั่นออกมาจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจน ที่เขียนไว้ในหนังสือบททบทวนธรรม ฉบับพิมพ์ครั้งที่ 2 เดือนมกราคม 2564 เพื่อความมั่นใจในการดำเนินชีวิตให้ผาสุก ผ่องใส ไร้ทุกข์ ไร้กังวล เพิ่มเติมอีก 7 ข้อดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 เรื่องการเข้าใจผิดของเรากับผู้อื่น เราต้องระลึกรู้ว่า มันคือวิบากกรรมเขา วิบากกรรมเรา แก้ไขได้ด้วยการทำดี ไม่มีถือสาไปเรื่อยๆ แล้ววันใดวันหนึ่งข้างหน้า ในชาตินี้ หรือชาติหน้า หรือชาติอื่นๆสืบไป ความเข้าใจผิดนั้นก็จะหมดไปเอง ข้อที่ 2 เราต้องรู้ว่าแต่ละคนมีฐานจิตแตกต่างกัน เราจึงควรประมาณการกระทำให้เหมาะสมกับฐานจิตของเรา และฐานจิตของผู้อื่น คิดดี พูดดี ทำดีไว้ก่อน ดีที่สุด ข้อที่ 4 ต้องกล้าในการทำสิ่งดี ละอายและเกรงกลัวในการทำสิ่งชั่ว ชีวิตจึงจะพ้นทุกข์ได้ ข้อที่ 6 การกระทำเดียวกัน มีเหตุผลในการกระทำกว่าล้านเหตุผล ต้องระวังอคติหรือความเข้าใจผิดจากการคาดเดาที่ผิดของเรา ข้อที่ 7 หลัก 5 ข้อที่นำพาชีวิตพ้นจากนรกตลอดกาลนาน อย่าทายใจผู้อื่น อย่าใส่ร้ายผู้อื่น อย่าโกหกผู้อื่น อย่าชิงชังผู้อื่น อย่าเบียดเบียนผู้อื่น ข้อที่ 8 สิ่งที่เราได้รับ คือสิ่งที่เราทำมา ไม่มีสิ่งใดที่เราได้รับ โดยที่เราไม่เคยทำมา ข้อที่ 9 ถ้าเรายังไม่เข้าใจคนอื่น แสดงว่าเรายังไม่เข้าใจตนเอง
ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะคะ การให้ปัญญาเป็นทาน มีคุณค่ากว่าการให้ทั้งปวง ด้วยรักจากใจ ช่อง Reading for You โดยแมวเหมียว พบกันอีกครั้งในคลิปต่อไป ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ